เขาอ้อนยังไงครับ ไหนอ้อนน้องน้องอ้อนกินทุเรียนยังไงอ๋ออ้อนอย่างนี้โอ้หนูอ้อนกินทุเรียนแบบนี้ เออหนูอ้อนกินทุเรียนแบบนี้
มา มา เดี๋ยวรออย่างนั้นเลยพี่เดี๋ยวไปให้น้อง ก่อน จะได้
แล้วลูกจะออกไปยังไง แล้วจะไปยังไง
เอาก่อนก่อน
เบาเบาได้เบา เบาได้เบา เบาได้เบาครับ
เอาไปพี่เขาป้อนแล้วบน พี่เขาป้อนบน
โทษนะคะ
สูง แล้วแต่จะให้ครับ
นะครับ
ครับผมเอาครับเลยครับเอายกสูงยกให้พี่เขาดูบนเออ เออเฮ้ยไปแย่งทำไมเว้ย
<laughs> เดี๋ยวพี่เขาป้อนลูก
ปล่อย เดี๋ยวพี่เขาป้อน เออ
ทั้งลูกเลย
จ้าได้ทั้งลูกทั้งสีทั้งเกลือก็ได้แล้วแต่เอา หมูลงหมูลงนอนลงด้วยวัฒะด้วยนอนลง เออหมูลงด้วยเออ เนี่ยไปถ่ายถ่ายถ่ายรถคันโตด้วยนี่
โอ้โห
มาลูก ใกล้ใกล้
โอ้โห
โอ้ยจะกระคานอยู่ลุกขึ้น ขึ้นดาวเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาหันหน้าไปจะได้ไม่ได้เห็นหน้ารถด้วยเอาพี่เนาะเอาลุกขึ้นดาว
ไม่ยอมดิ
ดาวลุกขึ้น
คานอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวหมุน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 
หมุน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  หมุนไหนครับหมุนตัวครับหมุนตัวครับ
หมุนตัวจะได้เห็นหน้ารถด้วยพี่
อ๋อพี่พี่มาจากไหนกันคะนี่
ผมผมมาจากระยองครับ
อ๋อ มาด้วยรถคันนี้เลยใช่ไหมคะ
น้องดีโดนรถพี่เขา
โอ้
อ่าน้อง
มาจากระยอง
หมุนลง พี่มาถ่ายรูปกับไอ้แก ยาถ่ายให้
เดี๋ยวให้เด็กถ่ายให้ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยโดนรถพี่เขา
น้องต้อมมาถ่ายรูปให้พี่ไปเร็ว
เอา
โอ้โห ดาวอยากได้ไหมโอ้โหเจิมด้วยโอ้โห
เอา
เดี๋ยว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 
อย่าลูกเดี๋ยวใจเย็น
อันนั้นค่ะให้น้องถ่ายให้เขา
ผมผมให้น้องถ่ายดิ มาเร็ว
เนี่ยค่ะน้องให้
เดี๋ยวกล้วยจะหมดแล้ว
เดี๋ยวกล้วยจะหมดก่อนเนี่ยไม่เป็นไรครับน้องมัน ไม่นาน เออป้อนเรื่อยๆ ครับ เป็นหวีก็ได้ครับ
หันหันไป
แล้วแต่
นั่นนั่นถ่าย
อย่างไร
ไม่เป็นไร ใจใจเย็น
แสดงว่าไม่ไม่เคยให้กล้วยช้างใช่ไหมนี่ ฮะ
ยังไม่เคยสัมผัสช้างแบบใกล้ชิดแบบนี้ไง
น้องลองดูดิอ่า ไม่มีไอ้เหล่าไอ้นี้ไม่แย่งหรอกเอ้า
จริงๆจริงๆเราเป็นคนท่าตูม
อืม
เราไปอยู่ไปอยู่ระยองตั้งสามสิบสามสิบกว่า
เอ้า
โอ้โหไปอยู่สามสิบปีแล้ว
ปีแล้ว นะ
ก็ไม่อิ่มหรอกครับก็กินได้เรื่อยๆครับ
เนี่ยเป็นคนท่าตูมนะเนี่ย
อืม
อยู่ในอำเภอเนี่ย
อื
เอ้าเดี๋ยวรถรถพี่เขา
ม
ไม่เป็นไรก็
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
เออ โอ้ยมุมนี้สวย
มุมนี้สวย
มันมันมันสว่างไหม
นะ
ไม่กล้องเนี่ยมันสว่างไหม
สว่างอยู่
ถ้าไม่สว่างเดี๋ยวไปมุมตรงนู้นก็ได้
สว่างอยู่
เออ อะไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้า
เออยืนกินมุมมัมมุมมัมมุมมัมเลย
เขาเขาดังเพราะคลิปทุเรียน
เออ
<laughs>
ทุเรียน
ครับ
ของชอบครับมันหวาน
ทุเรียน
มา action เร็วบน
ไม่ค่ะแกะค่ะ
action ก่อนเลยบน
ไหน action รอๆถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ยก
โอ้โห
ผมกินอยู่ผมกินอยู่
แล้วพอกัน
เออให้หมดเลยครับไม่เป็นไรครับ
อ่าอ่าอ่า ผมนี่นี่ผมพกเลยเนี่ยว่า
ทำไม
พกว่าคือคือเราจะมาหาบ้านแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
โอ้โหก็เออทีแรกก็อยากอยากมาหาดาวอยู่แล้วพอดีมีอ่างานออกมา
ใช่อยากมาหา ครับทีนี้ไม่เมื่อเช้าเนี่ยมาเอ๊ะบ้านตรงไหนมาครับ
พี่พี่พี่ไปทำบุญที่ไหนนะ
เอ่อบ้านศาลา
มันศาลา
ทำบุญที่บ้านศาลา
ไปไปทำบุญอะไร
ก็มอบเอ่อห้องน้ำทำห้องน้ำให้เขาทำเสาธง
อ่าที่โรงเรียนเหรอคะ
ที่โรงเรียนครับไม้
อ๋อ ที่โรงเรียนบ้านศาลา
โอ้ยเก่งครับน้องน้องเขากินเก่ง
เขากี่ขวบนะ
อ่าเพิ่งสี่ขวบครับ
โอ้สี่ขวบ
เฮ้ย
หนูตัวใหญ่มากเลยสี่ขวบ อร่อยใช่ไหมคะอ๋อชอบกินทุเรียนเหรอ
อืมชอบกินทุเรียน
อันนี้ลูกเล็กหน่อย
น้องชอบกินทุกอย่างที่มันมีรสหวานค่ะ
นอนลงนอนอ้อนเลยนอนนอนนอนอ้อนเลยเออนอนลง เออนอนนอนลงเออ นอนลงเออนอนอ้อนเลยมุลงเออ
ไหนเขาอ้อนยังไงครับ
ยังไงมุลง
เขาอ้อนยังไงครับไหนอ้อนน้องน้องอ้อนกินทุเรียนยังไงอ๋ออ้อนอย่างนี้โอ้หนูอ้อนกินทุเรียนแบบนี้
นอนอ้อนแล้ว
เออหนูอ้อนกินทุเรียนแบบนี้
กินกล้วยไปก่อน
กินกล้วยไปก่อนครับทุเรียนมันแพง
โอ้ของหวานของชอบของหวานน้อง เอาอ้อนแบบไหนเนาะเอาทำดูดูเอา รู้เรื่องเอาทำยังไง
ไหนอ้อนยังไงอ่าอ้อนยังไง
เอาเดี๋ยวเป็นไงเอาอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเอา
ไหนหนูอ้อนยังไงอ้อนก่อน
เดี๋ยวเห็นกล้วย
อ้อนก่อน
อ้อนก่อนอ่ะอ้อนก่อนอ้อนก่อน
ไหนหนูอ้อนยังไง
อ้อนก่อนอ้อนก่อนอ้อนก่อนเอ
เออหนูอ้อนอย่างนี้ครับหนูอ้อนอย่างนี้ครับ
โตแล้วโตแล้ว
หนูอ้อนกินทุเรียนแบบนี้ครับโอ้โห
เราเราลงเลยครับตูตูน้องได้เลย
หนูอ้อนกินทุเรียนแบบนี้เลยครับหนูก็เลยเป็นกระแสครับ
อืม
อ่าเป็นที่ทำให้คนรู้จักผมครับ
อืมน้องดาวนะครับที่ดังๆมาถึงเป็นน้องดาวแล้วพร้อมตัวเมียนะครับ
เอา ไม่ครับเลยกินอย่างเดียว ก็ตามภาษาเด็กครับผมรู้ครับผม
โอ้หล่อทั้งช้างเท่ทั้งรถเลยอ่ะ
ช้างช้างกับรถทำไมเหมือนกันเลย
เออช้างกับรถเหมือนกันเลยอ่ะตุ๊กปุ๊กเหมือนกันเลยอ่ะ
อย่าไป
อ่ะอ้อนใหม่อ้อนใหม่อ้อนใหม่
เอา
ไหนอ้อนใหม่
เอาอัน
ไหนอ้อนยังไงกล้วยจะหมดแล้วอ้อนยังไงโอ้ยกล้วยหมดแล้ว
เอาเอาหน่อย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
<laughs> กล้วยหมดแล้ว โอ้ยอ้อนใหญ่เลยทีนี้อ้อนใหญ่เลย
ลุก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  เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้ยหนูอ้อนอย่างนี้ครับหนูอ้อนอย่างนี้ครับ
เฮ้ย รู้
ขอบคุณครับยัง อ่ะน้องขอบคุณครับยังอ่ะน้องขอบคุณก่อนเร็ว
เอาโอ้ยไปจับรถพี่เขา
อืมได้เจิมหน่อยเจิม
เออ
แน่น้องขอบคุณยังขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับเร็วครับก่อน ครับจับได้ครับจับได้ครับ มันหมดแล้ว
น้องระวังรถลูก
มันหมดแล้วมันหมดแล้วถอย
กระจกรถพ่อถอย
ถอยถอยถอย นู่นนู่นนู่นเห็นเกลือคุย มา กินได้กินได้
อืมอืมไหนขอบคุณครับก่อนเร็ว
เห็นเห็นอันนี้
ขอบคุณครับหล่อๆยัง
ไปไปถ่ายรูปหน้าบ้านไป ไป
เออเหอะเออเหอะ
ได้ สวยๆมามาไม่เล่นไม่เล่น อยากเล่น
ไม่ยอมจะอ้อนอย่างเดียวขอกินอย่างเดียวจะไปไหนไม่ต้องไปขโมยได้กินแล้ว
พอแล้วหยุดแล้วผม
จะไปขโมยกล้วยอีกแล้ว
แต่ที่ใช่ครับมันอ้วนเลย
โอ้โห ไปแล้ว
เอา
จะไปอ้อนกินกล้วยนะนี่
เข้าบ้านแล้ว
หนูเห็นแล้วหนูเห็นกล้วยแล้วหนูเห็นกล้วยแล้ว หนูเห็นที่เก็บกล้วยแล้ว
ฮะ จะถ่ายรูปกับน้องอีกไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับครับ
อ๋อถ้าโตกว่านี้เขาออกไม่ได้แล้วที
ไม่ครับเขาเริ่มหย่อนเท้าลง
ค่ะ ไปแล้วโอ้รู้ด้วยนะพอกล้วยหมดเข้าที่ผูกแล้ว <laughs> พี่เข้ามาจากระยองนะคะ มาทำบุญที่บ้านศาลาก็เลยแวะมาหาโอ้ยบอกว่าอะไรนะอ่าน้องช้างดังดังจากคลิปทุเรียนมาท่าน นะคะก็เลยมีโอกาสได้แวะมาหาน้องดาวด้วยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเยี่ยมน้องดาวนะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกางตำบลกับโพนะคะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ